วิธีการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ในช่อง Tiktok จะต้องทำยังไงนะคะ วันนี้มีวิธีการง่ายๆมาฝากค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เปิดที่แอป Tiktok ขึ้นมาเสร็จแล้วมาเลือกรูปโปรไฟล์มุมขวาด้านล่างให้ขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เลือกเข้าไปที่คำว่าแก้ไขโปรไฟล์ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วให้เลือกตรงนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้งานตรงนี้นะคะ กดไปค่ะและเราก็สามารถแก้ไขชื่อผู้ใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่อเราสามารถใช้ได้ ตรงนี้จะเป็นติ๊กถูกสีเขียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชื่อเราใช้ไม่ได้ ก็จะเป็นสีแดงขึ้นมา เราก็จะต้องปรับเปลี่ยนไปเพื่อให้ชื่อเราใช้ได้นะคะ และชื่อนี้เราก็จะต้องประกอบไปด้วยตัวอักษร ตัวเลข เครื่องหมายขีดล่าง และเครื่องหมายจุดเท่านั้นนะคะ การเปลี่ยนชื่อผู้ใช้งานลิงก์โปรไฟล์ของคุณด้วย เมื่อเราได้ชื่อโปรไฟล์ที่เรา เมื่อเราได้ชื่อผู้ใช้งานที่เราสามารถใช้ได้แล้วนะคะ ติ๊กตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานไม่ได้ก็จะเป็นติ๊กสีเขียวนะคะ และในชื่อผู้ใช้งานเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวเลขตัวอักษรหรือว่าเครื่องหมายขีดล่าง และก็เครื่องหมายจุดเท่านั้นนะคะ และถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้งานลิงก์โปรไฟล์ของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจะตั้งชื่อผู้ใช้งานตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องอ่าคิดให้ละเอียดนิดนึงนะคะ เพื่อที่เปลี่ยนแล้วจะได้เปลี่ยนเลยใช้ไปตลอดเลยนะคะ เมื่อเราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดบันทึกมุมขวาด้านบนได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ชื่อผู้ใช้งานของเราก็จะถูกบันทึกไปเรียบร้อยเลยนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อผู้ใช้งานของเราก็จะถูกบันทึกไปเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราก็กดกลับไปดูเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้งานเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถนำชื่อตรงนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะ จะเป็นการคัดลอกชื่อตรงนี้ หรือว่ากดติ๊ก จะเป็นการกดไปเพื่อคัดลอกชื่อตรงนี้นะคะ คัดลอกชื่อผู้ใช้งานแล้วก็สามารถนำไปได้เลย หรือว่าจะกดที่ คิว อาร์ code ตรงมุมขวาตรงนี้นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดหรือว่าส่งไปที่แอปพลิเคชันต่างๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ลองนำไปทำดูนะคะ วิธีการนี้ง่ายมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ